ดิบไม่ใช่
ก๋วยเตี๋ยวนี่
สบายดีทุกคน สบายดี FC ทุกท่าน
แม่คือใหญ่แม่
ใช่หรือเปล่า
สบายเลยดิสบายก่อนหมูสบายก่อนเจ้าของช่อง
สบายดีพี่น้อง
ชินให้สบายดี
บอสสิหน้ารถนี่
เปิดไฟให้เหรอ
ยิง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 
ไปทำความสะอาดได้ไหม
กูบอกว่ามึงจะเชื่อมึงจะเชื่อมึงจะเชื่อ
เจ็บบ่คือเหยียบเป็นเพื่อนไปนั่งแล้วสั่นคนกันว้าว
โอ้ยไอ้อ้วนอ้วน
มอนมันเสียรถว่ะ มอนลง
อ้วน อ้วน อ้วนสมินนี่แล้วไปเศษอันพื้นไป
เอาไม่ทูเอาไม่ทูปืนไปทูปืน
อยู่กินข้าวแล้วเหรอ กินข้าวแล้วแหละ
ไปลงไปทูหัวสบายใส่เขาเลิกเงินไป
มันเล่นง่ายเนาะ
เตรียมของพี่น้องทูอะไรเออ
ไม่ได้ดอก
แม่แกกระเทียมอยู่
มันแห้งบ่
เฮ็ดบ่ได้แล้ว ป้าสิโต
เฮ้ยไปน้ำ เด่น ไปน้ำเนี่ย
แม่น
สั่งไปเลยว่า
เล็กยังมีเบิด
หลัง
คุด20,000ปลาย
ในป่ามีนะ
เพื่อ29,000อันเครื่องเล็กของเครื่องติดตั้งเลย ไปจาก
โอ้ยขี่แล้วมือมั่วเลยจะมาขี่
ไปนำกัน
ไป
บัญชีไปแล้วมาพากันขับปักจองไปที่บ้านไป ใช่
รถใหญ่ข้างหน้ารถใหญ่ข้างหน้า
บ้านเนี่ย
รถใหญ่ไอ้ลุงมาแล้วไอ้ลุงมาแล้ว
แม่นบ้าน
โน่บ่
โดย
มา เนี่ย
บ่แม่นบ้าบ่แม่น
หลาย
รถชงน้ำเห็นไหมเห็นแต่ว่าซองตาเลย พอเบิ่ง
บกแล้ว ได้รถคันใหม่
เรื่องตั้งแล้วมัน
แล้วใช่แม่มึงเห็นเนี่ย
เด่นจะขี่รถไปใส่
หยุด เดี๋ยว เอียงนะ เดี๋ยวก็ยังวะ
เอาเขาให้ลงมีช่องตุ๊ก เขาบอกแล้ว เขาไปนอนบอกว่าลงมีช่องตุ๊ก
ขี่รถไฟฟ้ามาบอก
เมื่อหรอยาย เออมาแล้ว
จ้าผักเนาะ
ใช่
เดี๋ยวนี้
ไปเลย
เอาไพ่หน้าไป
เข้าไปรุ่น เข้าแล้วนะ บ้าน
กำหนาตกใจ
มึงเนี่ยรถมามึงเนี่ย
มันยังต้องขึ้นมาตอนนี้นะ
ได้ขนาดเดิม
ไว้ใส่ที่ใหม่
เกมทีมแล้วนะอาโล แม่ใส่แม่บริอยู่ ของป้าของป้า มึงเนี่ยมึงได้ยินได้ยินนะ
บ่มัด
พากันเห็นเวียกมันนี่
สี่มื้อ ดำแท็กแท็กสี่มื้อ
บอกเฮ็ดหยังไงนะบ่
โอ้ยว่าบอกแขกกรุงเทพ
บุ้ยบอกกันไม่ใช่ก็บ่ได้ไม่ได้มาพานมาพาน
เอาลูก
บ่ได้บอกเลยว่า
เอาลูกใช่ไหม
บ่สุกบ่จากว่า
ท่านท่าน
3 วัน ตัวนี้กระโดด
ซุปกะทิแล้วนะต้นแตกต้นแตนใส่กัน
ไม่ลง
ลงนะเฮ้ย
ยังไม่ได้ต้นสิลงนะมอส
ทางหนึ่ง เข้าอีกลง อีลงหมู
ว่า
หมู
ยังโม
อย่างนี้แต่แถมหมูน่ะงานอื่นก็บ่อยากเฮ็ด หรือว่าเบิ่งแต่
ยังหมูก็จะ มองมีบัตรหันมองมีบัตรทางทิ้งออกไปต่อบัตรทางไป
ที่แท็กนี่บ่ได้เอาบ่ได้มีบัตร
เอาคนอยู่
มึงก็ถามมัน
เออถาม
ที่เทคแล้วคือบัตรมันออก
ออกก็บ่ได้ไปบัตร
บ่ได้ไปบัตรเอาแต่บัตรประจำตัวว่าไป
เลี้ยงหมูแล้วก็เนี่ย
คันอยู่2 ปีเขาเจ้าเฮ็ดเอ็มบ่อยู่หาย
โอ้
โทรมาหาแม่น่ะบ่อยากมา ตอนนี้แม่เอ้ยจะได้กับจะแม่นดี
งาน
ได้ติดมือหนึ่ง300-400 บาท
งานเนี่ยเจ๊
รีดนมงัว
อันว่าจะโตสา80
ร้อยกว่าโต คนหลายเนาะแปดกับคน
สิถามมันก่อนมันเอาไป มองใกล้ๆนะเขาจะบ่มีว่ามองใกล้
เอานะยามันตี
ถามคำแหล่ด้วยเพราะว่าคำแหล่เคยไปอยู่ก่อน
ๆมันคำแดกก็ว่าอยู่
ถามคำแหล่
คำแดกว่าอันทำมีมาเลี้ยงงัวก็แม่นเลี้ยงหมูก็มีเรือนกับปัญหาเนาะ
ถามมัน
เลี้ยงงัวเลี้ยงหมูนะ
เพราะว่าคำแหล่เคยไปอยู่ก่อนเด้มันหุเบิดแท้นั่นน่ะคำแหล่น่ะ
เริ่ม
ก็ร้อนเน็ตเบิด
เออสิถามเดี๋ยวนะมื้อแดง
ถามเขาโทร
ใกล้ๆกันใกล้ๆเนาะอยู่ใกล้ๆกันมื้อแดงเลย
ประมาณ2 ทุ่มเขาเลิกงาน
โอ้
อยู่ใกล้กันยังใกล้บ่ใกล้กัน
พี่น้องใช่ใช่มันก็มี
เลี้ยงวัวบัลลังก์
อุ่นใจแล้วมี
เนาะ
ไปนำ
เดือนเดือนจะได้เรียกปลา
สรุปแล้วนะ
มันได้เดือนละหมื่นนะ
เนาะ
หยุดทุกอาทิตย์
ใครเคย
สรุปแล้วมันได้พวกงาน
เพื่อนพี่น้องสาว
เอาใช้สาว
ถามมาเช็ดดูปลา
ป่าอยู่กาฬสินธุ์
ป้ายังเรียกนะจำปี
โดยยังมาแล้วกันยังมาเช็ดมันแล้วว่านะ
อืม
โดย
ไปนี่
กูน่ะว่าเสียปลานวลจันทร์มาลงหนองเนี่ยเอาไปหัวเบิดก่อนเขาไปเห็นโพสต์สาโพสต์
เออน้องเหมือนนะ
เออ
เหมือนน้อง
มาบ้านนะ ไหนมีมันแตะเทลงถั่วกูของบอกกิน
มันเป็นอะไรขี้ดูบอกยังไง
ใส่แบบประเทศใหม่แล้วนะ
มันเป็นอย่าง
น้ำกระบะไหลลงมันก็คือขี้เดียด
หน้าบ้าน
เอามาเลี้ยง
ไปว่าอยู่เรียเบิ่งปลาน่ะเป็นสีตัวดำ
นั่นมันเป็นขี้ขี้
คล้ายๆคืออันปลาขีอันน้องขีสี
สี่คนสี่กับเบิร์ดเรียบร้อย
ๆคันปลาน้องธรรมดามันสีขาว
ว่าน้องสีสีแล้วมันขาว
เนาะแต่น้ำสีดำๆมันก็ขาวเนาะ
ๆอันดำๆมันจะคือปลาหวยปลาใบตอง
ๆเออเอออันนั้นแล้วเฮ้ยเอออย่าคือปลาหวยนี่
น้ำขีสีที่จะ
เนาะดำปื้ออยู่
กูคืออยากแล้วกูระพืชพ่อว่าโอ้ปลาบ้านโจ๊กกูกิน
แม่ก็ไปคุยซะสีข้ามหาข้าม
ลาบไว้แม่
ปลาตัวแม่กูน่ะบ่ได้เลือกเนาะ
บ่เลือก
แล้วว่านัวคักแล้วอ่ะ
กูว่าสิซื้อมาปล่อยอยู่น้องจักโล2 โล
เออหากคนอารมณ์เลยว่าเป็นกลายเกิดมีเงินนะ
ปลานวลจันทร์สาม
ปลาโดนจันทร์เออ
ต้องนี่ไม่ได้แม่
แม่สิเห็นยังกินเกาะ
จ้าอะไร
เขาไปหาเบิ่งดู
จะเห็ดหยัง
มีหยังสนับสนุน
คนอะไร
ตู้เย็นถูกแล้วไปไหมตอนพา
จ้ะ
ปลามาก่อนไปเห็นของกินกับไปอาหารกินข้าวนะ
ฉันเอาตีนไก่
ว่าไล่ไปได้ไล่ไปได้ค่าเมานะอาแรกอาจจะ
ได้ไปได้ไปยังก่อนนะ
จากมันถึงไปยัง
ฉันเอาตีนไก่นั่นมาต้มยำ
นั่งปิง
ลงทางเมานี่ฮอดฝึกหรือเปล่าฮอดหมองอยู่เลย
กึก
ทางก็กึกเขากึกกระบอนอยู่
กึกเลยกึกเลยย่างลงกับพึ่ง
เอาลงทางหลัดเลย
เขากึกก็เป็นบอนอยู่โลก
อยู่ใกล้ๆกัน
ลงกระทามทำแหละเบิ่งทันทามแขกกับบ่ฮู้เรื่องเด้อ
เออผู้
ทันทามมาทามทำแหละ
ผู้คนเก่าเนาะ
เออ
อันทำแหลก
นั่นมันหางานเก่งนะสอนนอกเออแหละนะ
ทำแหละมันก็เคยอยู่เนาะมันก็อยู่กับเอื้อยมันตะกี้กันนอน
เดี๋ยวใส่ยำมาตัวเนี่ย
แล้วนอนน้ำ
เห็นปะ
ไม่ทิ้งว่า
นอนของเก่าทำแหละอยู่กับหมองเขาอยู่ที่เลยจำ
มามินไปหาเห็ดมากินดู
ทำมันนะครับมาหาบ้านเฮาของไกลจักไปหากัน
ไปธนาคารมาหาบ้าน
มาหาบ้านเฮาของไกลจากของแขกเขามองอะนอนอยู่
จักแม่เอื้อยบ่อยู่
อยู่จักห้าแห่งก็ได้เนาะ
โลด
ใส่เสือนี่
ห้องเขาไปลงเขาแค่เป็นเจ้านายไปหาเอาหมองอีนอนรถไปจอดอยู่หมองอีนอน
เอาเกียร์ซ้ายนะลวกไข่นะ
มีสองอันเดี๋ยวมึงจะชี้
กินอยู่ที่อยู่นะครับเบิ้ล
อิ่มแล้วใส่มา
มันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ตาเนอก
ไอ้ของมันปลาอย่างนี้ระบบหม่วงเพราะ
ก็ได้สัก
ได้เนาะ
เป็นที่กระทำสนามเอาบ่ได้ใจมีบ่มี
พันพันธง
พันธงห้องแต๊ดมันก็บ่มีประจำเดือนบ่มี2 เดือนน่ะ
มันก็เลย
แต๊ดบ่มีบ่มีประจำเดือน
เก่าก็มันเป็ดเนาะ
นี่คือทุนเลือดเนาะยังไงยังไงจะปีได้เดี๋ยวนี้
35
โอ้ยยัง
40 ปลาย
เอางั้นก็
อันนั้นแซ่บ
31 ขวบ 31 ขวบ
ลวกนั่นแหละนี่นะ
แต่ว่าหน้าผากมันไปของหาชิป
โอ้โหเจ๊
ว่ะ ไปก่อนเนาะก่อนเนาะมันคือนะคือว่า
คือเลย
เอามันคือหาทิปเนาะพี่น้องหลานก่อนคือว่า
ร้านจะเป็นใส่ไฟยันอ่าวเนาะ
ได้ที่ที่ย่องอ่าวบ่ได้น้องมอน
<laughs>
เว้นไปขึ้นปากกระเดาปมก็ง่ายใหญ่ไปแต่หัวลงมาเกี่ยวล่างพวกกระเดาว่าลงง่าย
เอามาปีก้อย
เอาได้บริเวณอาวุธ
ก้อยสมกอกแซ่บได้กระป๋อมน่ะ
นั่นแหละแม่
แม่
ต้องขายหลายในกระป๋อง
เนาะ
กระปอมหลายหลาย
มันเริ่มออกเลยเนาะ
คือเอาง่าย
มันเริ่มออกแล้วก้อยสมกอกสมไปด้วย
นั่น
แม่น
ถ้าน้อยบ่เคยจะคือ
เคยแล้ว
เคยจะใส่หมกม่วง
ทำบ่มีม่วงกับมะกอกเนาะ
เออตัวต้องสีหอม
มันหอมแล้วก็นุ่มเด้ง
มุกบ่ไก่ปลอมนะเอาน้ำมันก้อย
ก้อย
ห่อมาขั้นอ๋ออะไรครับพักกระโดดห่อเออครับคือกันนั่น
จับเนี่ยกระแซ่บ
เลยปิ้งก็มาคั่นเนาะคั่นส้มผักห่อ
เนาะ
คักแบบนั้นก็คักสองเมนูแล้วคักนะส่วนลายอ่าวนี่แต่เห็ดก้อย
ยายมีบ่เอา
ผักหมุนเนาะเรามาก็บีบลงแซ่บได้ จะจ้ำคักเนาะแม่เนาะ
เจ๊ไปที่นู่น
โอ้ย
เอ้ยล่ะ ทีนี้เบิ่งกล้องให้แม่
หลายคนหลายผู้
ทำอะไร มาจาก
ดีนะ ขนมออก
อันนี้มามันอยู่ไกล
ออกหน้าพ่อใหญ่นะ ลักหัวนี่นะหัวเจ้า
12 นาที
ตอนไปถึงอีแม่ใหญ่แม่พ่อเลย กันพาเขามาเรียกเป็นไม้ย่อแล้ว ป่าไว้กัน
เรียบร้อยไปซะก่อน
พัดแต่เกิดมาขนมบ่เห็นปานนี้
เอาลูกเข้ามาเห็นเด้อลูก
เขาก็ปอมาหลายขนาดทางมาจากบุตรีมันของมันป่าแม่เขาบ่กิน
เขาเจ้าบ่กินเนาะ
เขาว่าเนี้ยกันในป่าช้าเลย
โดย
เนาะ
โดย
มีแต่โตแขนแดง
ตัวใหญ่
เฮ็ดหยังแน่
ในป่าช้านั้นจะว่าทำ
ดีเลยมากลางคืนน่ะ
ยำ
มินบ่วะ
ปอบหลายหลายจังหวัดปอบ
โอ้ยหูเขาดับ
นี่ครับ มาตี 4
เสียงแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย สารวนวุ่นวาย
ใช่ยังงาน
ซอยกันเฮ็ด ซอยกันเว้า
ซอยกันซ้ำพี่น้อง หลายปากคนบ่
กินนี่แหละ ย่างไก่
แม่ก็จะตาสวดบ่
โดย
มานอนบ่
มาเฮ็ดเวียก
มานอนเนาะ
มานอนได้
นอน มานอนเลยใจ
จะห้ามนอนเด้อเสด้อ
มานอนก็ 8 โมงหมดแล้วตื่น
มานอนพี่น้อง มานอนอยู่บ้านสีเขียว
บ่ได้มานอนอย่างเดียว มากินพร้อม
มากินหิวเลยเด้ ยังบ่ได้เฮ็ดเวียกกับหิวแล้วไม่ได้เว้ย
ช่วยกัน ช่วยกัน
ลูกเราพ่อบอกแล้ว
ตัวเดียวหั่นน่ะว่าปลา ตัวเดียวแล้ว
พอแล้ว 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 ไป กระเทียมเมื่อกี้เอาพอแล้วไหน
โอเค พอแล้วก็เก็บ
มาล่าไปออกมา
ผักอะไรปลาตองอ่ะ
โดย
เออ
เอาไปจะมองพวกปลาเดียวดอกปลานิ่ม
มื้อมาลาบแต่เช้าเด้อ
มื้อมาลาบแต่เช้าได้ลูกเอ้ย
โดย โดย
โอ้ย ให้แม่มาลาบ
มาผัก
แม่ลาบก็ได้ แม่ก็ลาบ
ตัวจังอีแม่จัดแจงของจังเอียงกระถือ
ยำบ่ใช่ไหมล่ะ
มันก็ได้เนาะ
แม่น่ะจะอยากบ่
โต โตบ่เที่ยวบ่เล่นนี่ใหญ่แล้ว
เพื่อนมีงานกับ
เถอะนี่เรียก
กลางเว้นบ่ อยู่ตาม
มียำลาบหมูลาบปลาตองพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศเพียงแค่นี้พี่น้อง สบายดีเด้อ เอฟซีทุกคนทุกท่าน พ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง